ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดว่างบ่นี่
ว่างอยู่ครับแล้วเขาก็แล้วงานครับ
โอ้ค่ะ เอามาตามต่อตัวเฮาปล่อยเลขแลนไปแล้วคลิปนี้เฮาว่าจังได
ผมคิดเห็นเป็นสูตรไหมนะครับเพราะว่า สูตรเลขวิ่งอันที่ผมปล่อยไปนั่นสูตรดั้งเดิม
โอ้อันนี้เฮาให้แต่เลขแลนแม่นบ่สูตรดั้งเดิมนี่
ครับเพราะว่าสูตรนี้ผมคิดค้นขึ้นมางวดว่าหันงวดงวดที่ผ่านมาว่าที่ว่าได้เก้าเจ็ดเจ็ด
โอ้จ้า
แล้วผมก็เฮ็ดย้อนทวนขึ้นไปอยู่ เพราะว่ามันเป็นมันหลายงวดอยู่
อืม
ผมก็เลยเอา
จ้า
เอาสูตรใหม่นี่มาใส่ลองเบิ่งช่วงงวดนี้ก็
อืม งวดวันที่
ไอ้ที่เบิ่งไปสักก่อนก็ได้ครับบ่จำเป็นนั่นก็เบิ่งไป
จ้า เบิ่งไปซะก่อนบ่ทันได้ลงทุนก็ได้แม่นว่าจ้า
เป็นแนวทางไปสักก่อนนะครับ
อืมเอามาให้เว้าให้ฟัง
มันบ่แม่นนี่หลายมันบ่แม่นสูตรเดียวครับหลายสูตรผมมามาประกบร่วมกันประมาณจะ ห้าหกสูตรเจ็ดสูตรนะครับ
โอ้คือเอาของเก่าแม่นบ่จ้า
ครับ
อืม
มันไล่ไว้ลงมาลักษณะจังซี่ครับ แล้วเลขมันก็สิซ้นกันตัวเดียวตัวเดียวผมก็เลยจับมาเป็นตัวเด่น
จ้า
ครับแล้วมันก็มีสูตรประกบสามตัวอีกนะครับก็เลย
อืม จ้า
ออกมาลักษณะจังซี่แหละ
มันเป็นเลขบนอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
บนครับบน
โอ้เล่นง่ายคันวางสั่นบนอย่างเดียว เนาะเอาก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะค่ะชุดใหม่เฮานี่ชุดสามตัวนี่
ครับ นั่นครับ
ค่ะค่ะไปตามต่อค่ะออนี่งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปด
ครับมาครบบนนะครับ
จ้า
สองสาม
ส
หกเจ็ดแปด
ส
มาครบบน
สองสาม
มาสองตัวทั้งสามอาจจะได้ฮอดทั้งสามตัวครับนี่
โอ้ในครบบนเนี่ย
แม่นครับ
จ้า
จับวินเลยครับนี่
จ้า
จับวินเอาในนี่นะครับทั้งสามตัวสองตัว
อืม ค่ะ
และหลักสิบบนนะครับ
จ้าจ้า
หกเก้าแปดงวดก้อนผมกับคอมเมนต์เขาของสาวบรรณาอยู่นี่เลขสามตัวนี่
อืม จ้า
ลองคนบังก็ได้
จ้า
ครับ แล้วก็ผมตัดท่อนลงมาจากหลายสูตรนะครับมาเป็นวิ่งแปดรองหกสำหรับข้างบนครับ
จ้าวิ่งแปดรองหกเนาะ จ้า
จับคู่เม็ดเดียวเห็นจันครับหกแปดสามนะครับสำหรับผู้ขึ้นหน่อยนะครับ
อืมจ้าฟันไปเลยตัวเดียวหกแปดสาม
ออฟก็ให้ตัดเอานะครับ นี่ในหันนะสุดล่องนะครับก็สามเจ็ดหก
จ้า รองไว้สามเจ็ดหก
ครับก็ให้พี่น้องจับเอานะครับเออสำหรับสองโตก็ตัดเอานะครับ ผมคันพาผมเองผมตัดเนาะแต่ผมตัดอยู่แค่แปดสามหกสาม
ให้ จ้า แปดสามหกสาม
ครับสำหรับสูตรเด่นนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเพิ่นว่าหกแปดนี่ก็มีอยู่นะครับแต่ผมสิทำไมผมจับผมคือผมบ่จับนะครับ
อืมบ่มักติค่ะ
ว่านี้สำหรับสูตรร่องมันก็สิมี สามเจ็ดสามหก
สามเจ็ดสามหก
สามหกมันก็อยู่เออสามหกมันก็อยู่ข้างบนอยู่ตัว แรกแล้วนะครับพอเหลืออยู่นี่ก็สามเจ็ดกับเจ็ดหกเท่านั้นครับ
อืม อืม คือจับไว้ให้กันกันตัวรองนี่คือมีสามเจ็ดสามหกเจ็ดหกแค่นั้น
มีสามเจ็ดกับ เจ็ดหกครับเพราะว่าสามหกหกสามมันอยู่ข้างบนเลยแล้วอยู่อยู่ตัวไอ้หกแปดสามเลย
จ้ะ เออแม่นอีหลีค่ะมันชนกันตัวนี้เนาะ
ครับโดยโดยนี่คิดแล้วกับมีมันที่มีอยู่สามหกสามเจ็ด สามแปดก็เจ็ดหกขนาดสี่คู่ครับผมมันจับ
จ้ะ อืมจ้ะ แต่ว่า
ผมมาจับมีแปดครับนี่นี่ ในในสูตรของผมเนาะ
ค่ะ
จะอธิบายจังไดกับผมบอกกับบ่อยากบอกไปหลายตัวนั้นนะครับคือผมบ่จับนะ
จ้ะ ค่ะอืม แต่ว่าเม็ดเดียวคือหกแปดสามค่ะมันผู้ใดทุนน้อยก็เอาแค่หกแปดสามเราให้ตัดเลนเอาแม่นบ่จ้ะ
ครับตัดเลนแล้วก็แต่ละหกกลับนะครับเพราะว่างวดก่อนนี่มันมันมันสิออกอยู่เก้าเจ็ดเจ็ด
อืม โอ้จ้ะงวดก่อนมันได้เก้าเจ็ดเจ็ดเนาะ
ครับสองศูนย์เก้ามาตรงอยู่ครับ
อืมจ้ะ คือว่าอันทางอันอนี่เฮ็ดหลายงวดติดนี่จอบเบิ่งหลายเที่ยแล้วแต่ทันได้ลงทุนแม่นบ่
บ่ทันลงครับผมว่าสิลงของหันผมก็ติดธุระผมบ่ได้ลงของหันผมเสียดายอยู่เพราะที่ผม
จ้ะ
ลงคลิปแรกไปนั่นน่ะที่ผมบอกสู่ฟัง
อืม ค่ะจ้ะงวด งวดนี้ก็ลงทุนไว้ในเด้อค่ะแม่นจั่งใดสามตัวแตก
ว่านี่สิลองเบิ่งอยู่ดอกงวดของหันผมตั้งใจแล้วคือว่าสิเอาแหละแต่ว่าหัน ผมค่าติดธุระคือ มื้อน่ะ
ค่ะ จับไว้จักหน่อยแหน่เพราะว่าบ่แน่นอนเนาะ อืมจับไว้แหน่ค่ะเพิ่นให้ บ่ลงทุนหลายก็จอบไว้
อาบ่ติด ครับผมเอาแท้
เอาแท้งวดเนี่ย
แม่นครับผมบ่ติดอันคนละเครื่องต่อโครงการ
โอ้ อ่าไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก่อนก็ได้ตัวค่ะค่ะมันมีหกแปดสามนี่
ครับ
อืมแต่ว่าก็ซื้ออ่าหกแปดสามเด่นไว้แล้วก็เอาตัวรองไว้นำเด้อสามเจ็ดหกเนาะอิหยังก็บ่แน่นอน
นี่ก็ให้เบิ่งไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเพราะว่า ผมก็พยายามคัดเน้นมาก นะครับ
จ้า
บ่ได้อยู่เดี๋ยวเดินก็ได้ผมเพราะว่าแต่ว่าสูตรนี่สูตรหลักสิบบนนี่ เขามาหลายงวดผมก็จับไว้ในจุดนี้แหละครับเรื่องนี้มาก
จ้า ค่ะอืมให้จอบเบิ่ง
ครับ ถ้าเป็นหน่วยก็ถือว่าผิดคือกันนี่
จ้า จ้า
ตัวนี้
ค่ะ อืม เอาตามนี้เด้อค่ะอันนี้ก็เป็นแค่สูตรใหม่เด้อสูตรที่สูตรบนอย่างเดียวที่อหนุ่มเมืองยศเอามาแบ่งปันเนาะเพราะว่ามันเดินดีเขาดีสามตัวแตกก็มาให้เห็นเนาะจ้า จ้าแต่ว่าผู้ใดมักเลขวิ่งสูตรดั้งเดิมก็ยังปล่อยเหมือนเดิมที่สาบนาลงไปแล้วคลิปแรกหนึ่งกับสี่เนาะเหมือนเดิม
แต่ผมแบบมักไปข้างข้างล่างชุดนะ
อืมชุดนี้คือมักลางแต่ว่าชุดที่เขาปล่อยสามตัวนี่คือเป็นชุดบนอย่างเดียว
ครับถ้าพี่น้องบ่นั่นก็วิ่นเรานี่แหละในห้าตัวนี่สามสองสามหกเจ็ดแปด
อืม จ้าคือจับเอาได้นี่ละจังไหนก็มาให้เห็นนี่หาตัวนี่
ครับ
สามตัวแตกก็มี
ครับ
ค่ะ เอาเด้อฟังให้จบแล้วฟังให้เข้าใจ
ผม ผมอาจจะจับบ่ถือนะครับในในชุดนี้ก็ได้
จ้า
หรือว่ามักในหาตัวนี่วิ่นเลย
จ้า ค่ะ โอ้ เลขงาม เลขงามหกแปดสาม สามแปดแปดสามกลับไว้นำเด้อจ้าเนาะบ่แน่นอน
ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาเอาออฟังยัง เอฟ ซี แฟนช่องแน่มื้อนี้ก็ได้สมใจแล้วล่ะสามตัวตรงๆเลย
ครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นติดตามผมอยู่ แต่ผมก็โทรไปทางนี่หลายหลายสายแหละที่โทรหาผมทั้งแฟนคลับ
จ้า
เอฟ ซี ผมผมก็ปล่อยไปแล้วนะครับ
จ้า
แต่จังไดก็เบิ่งเป็นแนวทางแต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี สายนอกที่เพิ่นโทรหาผมผมเพิ่นเห็นและผลงานแล้วว่างั้นนะครับ
จ้า
สำหรับงวดนี้ก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับร่ำๆรวยๆถูกหวยไว้นำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสาบนะจะทวนตัวเลขของอหนุ่มเมืองยศให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ เป็นชุดบน บนอย่างเดียว ฟันขาดเม็ดเดียว สามตัวเลขเด่นเม็ดเดียวจ้ะ มาครบบนเนาะค่ะในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเป็นชุดใหม่เด้อพี่น้อง ชุดนี้สามตัวตรงสามตัวแตกจ้ะ ครบบนมีสองมีสามมีหกมีเจ็ดมีแปดภายในหาตัวนี่จับวินเอาก็ได้ค่ะ เป็นพระเอกของอ่าในสูตรนี้เลยจ้ะสิบล่างเนาะค่ะ เออสิบบนเนาะค่ะ ชุดหลักสิบบนมีหกมีเก้ามีแปดวิ่งเด่นบนมีแปดรองหกเพิ่นให้เด่นแปดจับชุดเด่นหกแปดสามเม็ดเดียวโคโล ตัดให้แปดสามกับหกสามส่วนข้างเลขรองสามหกเจ็ดตัดให้สามเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกแต่ว่าหกสามนี่มันตัดทั้งชุดนี้ให้แล้วเพิ่นก็เลยให้แค่สามเจ็ดกับหกหกเจ็ดเจ็ดหกให้กลับไปกลับมานำเด้อพี่น้องจ้ะสูตรดั้งเดิมก็ยังคงเดิมเด้อค่ะ เลขวิ่งสูตรดั้งเดิมเพิ่นนี่ค่ะ เลขวิ่งสูตรดั้งเดิมเพิ่นเพิ่นสิเน้นล่างเด้อชุดนี้หนึ่งกับสี่นี่ เดินดีหลายงวดติดแล้วเด้อค่ะสำหรับอ่าสูตรดั้งเดิมเนี่ยเลขวิ่งเนี่ยจ้ะขามงวดมาถึงปีนี้ค่ะ เดี๋ยวจับสถิติใหม่คือเดินดีตั้งแต่ต้นงวด อันนี้งวดที่สามจ้ะเอาเปรียบเทียบกันเบิ่งจ้ะชุดบนอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ชุดบนอย่างเดียวชุดใหม่นี่ค่ะ แต่ว่าชุดนี้เป็นชุดชุดวิ่งบนล่างแต่ว่าหนักล่างเนาะค่ะ เพราะว่าบนเพิ่นกันไว้น้อยๆเพิ่นว่า แต่ว่าชุดนี้เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ชุดสามตัวบนนี่ เพราะว่าเพิ่นว่าให้ เอฟ ซี จอบเบิ่งก่อนก็ได้ถ้ายังบ่มั่นใจค่ะ แต่ว่าสาบานาว่าชุดเดียวนึงจับเอาโลดค่ะหกแปดสามนี่ กลับไปหกกลับนี่ ตัดหน้าตัดหลังนี่นำเด้อค่ะ เอาก็ขอบุญขอบคุณอ้อหนุ่มเมืองยศนะคะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็เฮงปังๆรวยๆสู่คนจ้ะผู้ใดอยากติดตามตามเบอร์โทรได้จ้าสาบานาปักเบอร์โทรเป็นไฮเดอร์นี่ค่ะศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์จ้ะเอารวยๆเฮงๆคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ